<laughs> มาลูกมาจริง
ยิ้ม พี่ยิ้มเหมือนครูประจำชั้นหน่อยสิลูก
หนูอย่าไปตรงนั้นนั่งลงนั่งลง
แอนยกขาหน่อย โอเคต่อไป
มา 1,000 บาท
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะ
เอ้า
เด็กหญิงพิมพิสาพรหมเมตตา
1,000 บาท
น้องต้นหอมค่ะ
ไม่ว่าจะเอ่ยนามคุณไหนก็คุ้นหมดครับ เพ <laughs> ราะคนพื้นที่ <laughs> จัดมา หายยัง อีก
แบตหมด
ครับคนเก่ง
ปอนี้จะเป็น
ตรงไหน
มาเลยทีเนี้ย
ใส่กระเป๋า
มาเป็นแถวแล้วป่ะเนี่ย
456ที่ได้ทุนเมื่อกี้เอาชุดนั้นมาเดี๋ยว
ออกมาถ่ายรูปเนาะ
ก่อนนะคะอนุบาลคุณชัดจัดมาด้านนี้ค่ะ เมื่อซีได้อยู่ลูกน้องจะได้กล่องดินสอนะคะอย่าเพิ่งร้องไห้ทุกคนไปด้านนู้นนะคะ
มา
ดูไหมเห็นพี่
เอาให้พี่เลย ให้น้องเลยครับผม
เดี๋ยวลูกถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนแอน ยิ้มก่อนยิ้มก่อนลูกแอน
รับครับ มาได้กันทุกคนได้กันทุกคนมา ซีซ่าตังให้น้องได้แล้วครับ
เดี๋ยวไป
มา มา มามามา ครับ
เมื่อหนูยิ้มเนี่ยเขาอยากได้
ไปต่อ
ตัวเนาะ
มาเลยครับมาได้แล้วครับ
น้องฟอนออกมาน้อง
ได้แล้ว ครับซีซ่าให้น้องเอาเงินด้วยเอาเงินด้วยหยิบเงินแล้วก็หยิบของครับ
ถ่ายรูปไว้ด้วยค่ะถ่ายรูปไว้ด้วย ใค รมีภาพนิ่งถ่ายรูปไว้ด้วยเนาะ
หยิบเงินแล้วหยิบของนะครับนี่ไปได้ครับไปได้ครับนี่ มาเลยมาเลย มาครับมาคุณเก่งมา
น้องฟ้ายิ้มด้วยนะลูกน้องฟ้าดูกล้องค่ะลูกฟ้า
เอาเงินด้วยครับเอาหยิบเงินด้วยครับหยิบเงินด้วยครับเก่งมากลูก
น้องฟ้าดูกล้องก่อนหันหน้าดูกล้องก่อน
นี่ มา
ค่ะน้องฟ้าทางนี้นะคะ
ต่อมาเลย ครับมาเลย
ฟ้า
เดินครับไปได้ไปได้มาลูกมา มาไปกันทุกคนเอาตังค์ให้น้อง100 100รับไหนมองกล้องหน่อยครับนี่ มาต่อเลยครับเดินได้ครับ ครับผมจ้าโอ้น่ารักจังเลยนะครับผมเอาตังค์รับเอาตังค์กับพี่ซีต้านี่นะครับนี่ของไปเลยครับ มาต่อเลยโอ้โหคิวยาวคิวยาว คุณเก่งไหมแล้วตังค์กับพี่ครับเอาเงินกับพี่ครับเงินเอาของ สุดยอดมา เอาตังค์ให้น้องเอาตังค์ให้น้องรับตังค์ด้วยครับจ้าเอาของนี่มองลุกลง มา ต่อเรื่อง
เรียงแถวเข้าเลยนะคะตอนนี้เนาะ
เลยมา เก่ง เอาเงินด้วยเอาเงินก่อนเงิน แล้วก็ของครับ เอาของครับ มา มาเลยครับมาคนเก่งมา เอาเงินครับเดินมานี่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  เอาเลยเอาเลย <laughs> ได้แล้ว มาครับมาทางนี้ทางนี้ครับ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 
อันนี้ครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ขอบคุณครับ
มาคนเก่งมา มาเอาของ ครับเดินเข้ามาใกล้เดินมาใกล้ มา เอาเงิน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 หยิบเงิน ไปต่อ มาไปได้แล้วครับ เอา ครับเอาเงินด้วยหยิบเงินด้วยลูก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ครับผมมาลงมา เอาเงินด้วยครับหยิบเงินด้วยครับ เก่งมากเก่งมาก มา ลูกมา ครับเอาหยิบเงินด้วยครับหยิบเงินด้วย มาครับมาครับผมเอาเงินด้วยหยิบเงินด้วยครับ มาเอาเงินด้วยครับหยิบเงินด้วยมีแต่คนอยากได้ของนี่ ได้เครื่องบินด้วย มา
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปอนุบาลก่อนนะคะ
รับตังค์เลยครับพี่นะเอาตังค์ให้น้อง ครับ
ป.1อย่าเพิ่งมานะคะเดี๋ยวถ่ายรูปอนุบาลแป๊บหนึ่งรูปรวม ทีนี้อนุบาลมาจากแถว
มาไปต่อ เอาตังค์ด้วยครับคนเก่ง มาเลย มาคนเก่งมา
ของพี่ยอดถ่ายไว้เป็นวิดีโอจะได้เอาไป ลงใน YouTube
ไปได้มาต่อ เอาตังค์นะครับเอาตังค์ก่อนนี่ ไปได้ครับ มา ลูกมา รับตังค์นะครับ ถือของด้วย ครับผมเอาตังค์นะครับ วันนี้แต่จะพี่ยอดจะฝากคุณครูไก่เอาไว้ให้ได้ทุกคน นะครับทุกคนเลยที่ต้องได้นะ ทุกคนเลยนะครับ
อีกรอบอีกรอบเอาดังกว่านี้1 2 3 ขอบคุณค่ะ
อาหารกลางวันเด็กๆนะครับ ที่พี่ๆร่วมกันทำบุญยอดนะครับเนี่ยเราแจกทุนการศึกษาแจกเงินให้แล้วนะครับ แล้วเรา ก็ทำกับข้าวให้น้องๆกินน่าจะเป็นสุกี้นะคุณครูทางเรียนเตรียมให้เราไปดูบรรยากาศกันนิดนึง นี่เลยนะครับเห็นไหม นี่นะมีผลไม้มีสุกี้ด้วยโอ้ดีจังเลย ดีจังเลยนี่นะแทนไปหน่อยนี่จะได้เห็นภาพ สวยๆ นะอิ่มบุญกันทุกคนนะครับ ถึงแน่นอนนะครับ FC พี่ยอดวัดปากคลอง นะครับทำแล้วถึง ทำแล้วได้ ขอบารมีหลวงพ่อกวยนะ ครับ ส่งเสริมให้ FC พี่ยอดวัดปากคลองทุกคน นะครับ มีแต่ความสุข นะครับ สุขกายสุขใจ นะครับ ตลอดปีและตลอดไปนะครับ นี่สำเร็จ complete นะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ